สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ดวงรายเดือน ในช่วงของเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคนที่เกิดในเกณฑ์ชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุล ชาวลัคนาตุล ยินดีต้อนรับเข้ามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ สิ่งดีๆรับไว้ปรับใช้ได้นะ เป็นการพยากรณ์แบบดวงรวมของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมเดือนนี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยว่าในดาวของการเรียนรู้นะคะ การแสวงหาความรู้ใหม่ๆ องค์ความรู้ใหม่ๆ รวมถึงการศึกษาศาสตร์ในทุกเรื่องราวใหม่ๆ ไปในทิศทางของการโคจรที่ดีค่ะ และส่งผลดีต่อดวงชะตาทั้งปัจจุบันและอนาคตนะคะ ถือว่า ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้หรืออยากสนใจอะไรเป็นพิเศษนะคะ จะค่อนข้างดีต่อตัวเองเข้าหัวหมดเลย เรียนรู้ไว ทำได้คล่องปฏิบัติได้จริง ถือว่าสมองเปิดมากๆนะคะ ดังนั้นนะคะ ช่วงจังหวะนี้อยากเรียนอยากสนใจอะไรจัดไปได้เลยค่ะ ลงคอร์ส ลงเรียนรู้อะไร ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะรวมถึงนะคะในช่วงของเดือนมีนาเนี่ยไปจนถึงเมษานะคะ จะมีเกณฑ์ในบางดวงชะตานะคะ ในเรื่องของฐานตำแหน่งหน้าที่การงานนะ จะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับงานได้ด้วย โอ้ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่โชคดีนะ ไปยาวไปจนถึงเมษาเลยทีเดียวนะคะ ยินดีด้วยกับชาวราศีตุลนะคะก่อนอื่นนะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ดวงรายเดือนกับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เราไปเจาะกันที่ดวงของการเรียนการศึกษากันบ้างนะคะ เอาใจสายวัยเรียนกันนิดนึงที่อยู่ในเกณฑ์ราศีตุลนะ น้องๆที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนเนี่ย เชื่อว่า ไม่ว่าจะอยู่ในเกณฑ์นะคะ การเข้ามหาวิทยาลัยนะ จริงๆแล้วอ่ะเกณฑ์ของภาพรวมดวงราศีเนี่ยถือว่าดีมีเกณฑ์สอบสอบได้สมหวัง นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องดูเวลาเกิด แล้วก็อย่าลืมว่าคุณทำเต็มที่แล้วหรือยังดวงดี แต่ว่าสิ่งที่เราใช้ศักยภาพมาเราฝึกฝนมา ไม่คมพอไม่เพียงพอ มันก็จะทำคะแนนได้น้อยแล้วเราจะไปเสียใจตอนทำข้อสอบเพราะอะไรรู้ไหม อันเนี้ยเราทำได้แต่เราลืมดูเราคิดว่าไม่น่าจะออกเนี่ยต้องระวังตรงนี้ เพราะว่ามันคือคุณเก่งคุณทำได้แต่คุณมักลืมว่าไอ้นี้มันง่ายเกินไปไม่ออกหรอกแต่มันดันออกแล้วคุณไม่ได้เตรียมความพร้อมมามันก็เลยลืมเลือน อันนี้ต้องเตือนให้ระวังนะคะ ทั้งๆที่ดวงดีแต่อาจจะพลาดได้ อันนี้ต้องระวังนะ ต่อมาที่ด้านของการงานค่ะ การงานในส่วนของคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีนี้นะคะ ในวัยทำงานนะ ใครก็ตามที่ทำงานแล้วก็เป็นทั้งลูกน้องหรือเป็นลูกจ้างอะนะคะ คุณจะได้รับความเมตตาที่ดีจากเจ้านายนะคะ ดวงเจ้านายอุปถัมภ์รักใคร่คุณเป็นพิเศษเลยอะนะคะ โดยเฉพาะการให้งาน การให้ตำแหน่งใหม่ๆ หรือว่าการให้ในเรื่องของการได้ฝึกฝีมือใหม่ๆ หรือการให้คุณไปเดินทางไปดูงานหรือไปสัมมนานะคะ และนำองค์ความรู้มาสู่องค์กรเนี่ยก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ และในโอกาสนี้นะคะ ในด้านของการทำงานของคุณเนี่ย อะไรก็ตามที่ตรงกับความชอบนะคะ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโชคดีจังเลยที่ได้ทำงานตรงกับองค์ความรู้สายความรู้ที่มีรวมถึงความสามารถที่มาสร้างด้วยตัวของคุณเองอะนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้คุณมีความสุขและก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีในเดือนนี้รวมถึงอย่างที่บอกค่ะ เกณฑ์โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่นะคะ ได้งานใหม่ที่ดี ได้งานใหม่ที่ทำให้คุณมีชื่อเสียง ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ ถือว่าดีมากๆ ดวงผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายสายอาชีพ ให้การอุปถัมภ์เจรจาต่อรองธุรกิจการค้างานประมูล จะมีเกณฑ์สมหวังไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ เอส เอ็ม อี อะไรก็ตามนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ของการขยับขยายค่ะ มีความคิดมีโครงการวางแผนขยับขยายก็ต้องลุ้นดูว่ามีนาหรือเมษาจะเกิดความสำเร็จด้านไหนนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จจากการลงทุนเพิ่ม หรือคุณอาจจะไม่ได้ขยายสาขา แต่คุณอาจจะลงทุนเพิ่มในเรื่องราวของเพิ่มเมนูอาหารให้กับคุณให้ดูหลากหลายขึ้น หรือการปรับปรุงหน้าร้านให้ดูทันสมัยขึ้นก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นรวมถึงการใช้เทคโนโลยีเข้ามา คือจะเกิดการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีค่ะ เรามาเจาะด้านการเงินกันบ้างนะคะ ถ้าพูดว่าการเงินของชาวราศีนี้นะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะว่าตอนนี้ดวงงานลอยตัวดีนะคะ ความทรงจำความจำอะไรก็ตามมันดีไปหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าหลง อย่าหลงละเริงเท่านั้นเองนะคะ การเงินนะคะจะมีเกณฑ์เงินอยู่ในกระแสที่ดีนะคะ หมุนเข้าหมุนออกดีนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมนะคะ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ปีนี้เป็นปีที่คุณจะมีเกณฑ์วางแผนเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลย จริงๆแล้วถ้าคุณจะเก็บเงินจริงๆอะนะคะ มันจะไปเริ่มช่วงกลางปี เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีตุลเนี่ย เป็นช่วงของการเหมือนลงทุนต่อยอดขยับขยายปรับปรุงซ่อมแซมร้าน มันก็จะมีเงินส่วนหนึ่งที่ถูก หมุนออกไปในเรื่องของการค่าใช้จ่ายที่จำเป็น และเด่นชัดที่สุดพอเข้าครึ่งปีอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของการเก็บเงินอย่างหนักหน่วง วางแผนอย่างชัดเจน เพราะว่าถูกได้ถูกเคลียร์ไปหมดแล้ว ก็ถือว่าเป็นถ้าให้พูดภาพรวมก็ปีเนี้ยเป็นปีที่ดีที่คุณจะเก็บเงินได้ อย่างชัดเจนเป็นกอบเป็นกำนะคะ แต่ส่วนหนี้สินเนี่ยเชื่อว่าจะมีการปิดได้บ้าง แต่ก็ยังคงอยู่เพราะจะมีเกณฑ์การผ่อนของใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันเป็นความมหัศจรรย์สำหรับชาวราศีนี้นะคะ ก็ปรารถนาให้ปีนี้เป็นปีทองผ่องอำไพของคุณก็แล้วกันนะคะ กับการเก็บเงินนะคะ ถือว่ากระแสการเงินไปในทิศทางที่ดีค่ะ ต่อมาด้านความรักกันบ้างสำหรับในกลุ่มของคนโสดกันก่อนนะคะ เป็นปีที่คุณจะอยู่ในเกณฑ์สมหวังกับการได้ เขาเรียกว่าพบเพื่อนใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ มากกว่าการที่คุณจะได้แฟนที่ดี ดังนั้นมันจะก่อให้เกิดการพัฒนาต่อไปหรือเปล่า อันนี้ไปลุ้นเอานะคะ แต่คุณจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆที่ดี จนคุณรู้สึกว่า เอออยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกับเขานะคะ ดังนั้นคนโสดจะมีเกณฑ์พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ยังไม่ได้มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์แบบมิตรไปก่อนนะ ส่วนใหญ่รอบนี้ก็จะเป็นความรู้สึกรักต่างวัยซะเยอะนะคะ เรามาดูความเป็นคู่ครองคู่แต่งงานคู่รักกันบ้างนะคะ คุณจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องราวความรักสักเท่าไหร่นะคะ เพราะมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่า ต่อให้มีปัญหากันอยู่นะ มันจะเกิดการเคลียร์ใจกันได้นะคะ และใครที่มีปัญหาแบบถึงขั้นกำลังดำเนินเรื่องของการหย่าร้างในบางคู่ที่อยู่ในเกณฑ์ราศีนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะเคลียร์กันลงตัว แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ เคลียร์จบแบบต่างคนต่างไปหรือเคลียร์จบแบบกลับมาอยู่ด้วยกัน แต่บรรยากาศมันจะดีขึ้นนะคะ ความหมองมัว ความขุ่นมัวเนี่ยมันจะมีข้อตกลงที่ยุติกันได้ ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันได้ ก็ขึ้นอยู่กับคู่ดวงแล้วค่ะว่าสิ้นสุดกันแค่ไหนหรือว่าจะไปต่อนะ เราไปดูด้านสุขภาพกันบ้างนะคะ ภาพรวมในเดือนนี้สุขภาพของคุณนะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ แต่ต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับโรคผิวหนังนะคะ มักจะเป็นโรคที่ทำให้เรารู้สึกรำคาญ ผื่นคัน ผื่นผด ภูมิแพ้นะคะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะ แล้วก็ใครก็ตามนะคะที่เป็นคนที่ชอบชอบเกาแล้วไว้เล็บ อันเนี้ยอาจจะกลายเป็นการติดเชื้อหรือแผลถลอกได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ก็ไม่ได้มีโรคร้ายแรงอะไร แต่ก็อย่างที่บอกเราก็อย่าประมาทกับการดูแลสุขภาพก็แล้วกันนะคะ สิ่งที่ควรจะทำบุญเสริมดวงในช่วงของเดือนนี้นะคะ การทำบุญทุกอย่างดีหมดนะจ๊ะ แต่การที่คุณจะทำอะไรให้มันสมพงษ์ดวงนะก็เดือนเนี้ย เออ เอาจริงๆ คุณทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ พ่อแม่บิดามารดาที่อยู่บ้านคุณนั่นแหละค่ะ เออให้ท่านกินอะไรอย่างอร่อยหัวเราะได้เต็มที่เต็มเสียงอันนั้นล่ะค่ะ คือสิ่งที่ดีที่สุด คุณจะทำอะไรใหม่ๆ ไปลงเรียนวิชาอะไรใหม่ๆ ไปลงคอร์สฝึกอาชีพอะไรใหม่ๆ ให้ท่านอวยพรอวยชัยนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ซื้อขนมนมเนยมาให้ท่านทาน คุณจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ พรวิเศษจากคุณพ่อคุณแม่ช่วยได้ค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับการพยากรณ์ดวงรายเดือน ถ้าคิดว่าเหมาะปรับใช้ได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วย หรือใคร อยากจะเข้าไปติดตามในช่องชุมชนหรือสมัครสมาชิกช่องยินดีต้อนรับนะคะ เรามี เอฟ ซี ที่อยู่กันแบบพี่น้องครอบครัวทุกคอมเมนต์นะคะ ผู้ทำนายอ่านเองนะคะ ตอบเองด้วยดังนั้น เราจะได้พูดคุยกันผ่านช่องทางของ YouTube ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ปรารถนาให้ชาวราศีตุลทุกคนมีความสุขนะ สวัสดีจ้า